ความเชื่อผิดๆเรื่องกลิ่นตัวเรื่องที่หนึ่งคนเรามีเหงื่อเยอะแล้วมีกลิ่นตัวจริงไหมสำหรับหัวข้อนี้นะครับผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันครับว่าหลายคนนะครับก็อาจจะคิดว่าเวลาที่เราออกกำลังกายอย่างผมเนี่ยมาสวนสาธารณะเล่นไปเล่นมาเหงื่อแตกครับพัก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 แล้วเกิดอะไรขึ้นก็เหงื่อออกถูกไหมครับพอเหงื่อออกเสร็จปุ๊บเนี่ยตามมาด้วยว่ามีกลิ่นตัวตามมาครับจริง ๆแล้วนะครับเหงื่อของคนเรานะครับมันจะมีส่วนผสมคือประเภทโซเดียมครับหรือเกลือนะครับที่หลั่งมาทางรูขุมขนของเรา แล้วมีกลิ่นไหมไม่มีกลิ่นนะครับไอ้ที่มีกลิ่นเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากต่อมชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่าต่อมอะโพไครน์ครับซึ่งต่อมตัวนี้นะครับมันจะเป็นต่อมที่หลั่งออกมาพร้อมกับเหงื่อครับโดยไอสารตัวนี้นะครับที่อยู่ในต่อมอะโพไครน์เนี่ยมันจะมีโปรตีนแล้วก็ไขมันออกมาด้วยครับแล้วตัวการที่ทำให้เกิดกลิ่นก็คือแบคทีเรียที่อยู่ที่ผิวเรานั่นเองครับเขาก็จะไปใช้พวกไขมันและโปรตีนที่ต่อมเนี้ยหลั่งออกมาครับเลยทำให้เกิดกลิ่นตัวเกิดขึ้นนั่นเองครับดังนั้นนะครับใครที่คิดว่าเหงื่อนะครับทำให้เกิดกลิ่นตัวผิดครับสิ่งที่เราต้องยับยั้งก็คือตัวแบคทีเรียนั่นเองครับยิ่งแบคทีเรียนะครับมีการเจริญเติบโตที่ช้าเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งทำให้เรามีกลิ่นตัวที่ช้าลงนั่นเองครับดังนั้นนะครับการจัดการเรื่องกลิ่นตัวนะครับอย่างแรกก็คือเราต้องจัดการทำให้ตัวเชื้อแบคทีเรียครับมีการเจริญเติบโตที่ช้าครับอันที่สองนะครับเหงื่อนะครับหลายคนไปจากการบล็อกเหงื่อโดยใช้ตัวสารระงับเหงื่อนะครับจริงๆตัวนี้ผิดนะพอเมื่อไหร่ที่ใช้สารระงับเหงื่อเมื่อไหร่นะครับลองคิดดูเลยครับว่าเหงื่อเนี่ยปกติร่างกายเราหลั่งออกมา แล้วเราเอาตัวเนี้ยไปฉีดไปพ่นครับเหงื่อออกมาไม่ได้ครับมันก็เกิดการอุดตันภายในเกิดตามมาคือตุ่มฝีหนองครับผมแล้วก็ไม่จบสิ้นนะครับเพราะเรายังใช้อยู่ประจำประจำทำให้รักแร้เราเป็นแผลเป็น แล้วก็แก้ไขไม่ได้ในที่สุดครับ